ถ้าคุณไม่อยากเป็นฝ้าถาวรให้เลือกซื้อครีมกันแดดแบบนี้ สวัสดีค่ะมาจากช่องสรรหามาทำวันนี้นะคะมันจะมาบอกวิธีในการเลือกซื้อครีมกันแดดให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองใครที่มีปัญหาผิวไวต่อแสงมีแนวโน้มว่าจะเป็นฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำง่ายนะคะมนอยากจะให้ตั้งใจดูคลิปนี้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะมนอยากจะให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกับคำว่า UVA UVB แล้วก็ PA บวกบวกบวกอะไรต่างๆ นานานะคะ หลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้มนจะอธิบายให้ฟังค่ะ UVA นะคะ เป็นแสง UV ที่มีผลกระทบต่อผิวของเรามากที่สุด เพราะว่ารังสีตัวนี้เขาสามารถทะลุผ่านเข้าไปทำร้ายชั้นผิวหนังของเราได้ลึกนะคะ ไปทำลายพวกคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆด้วย แล้วก็รังสี UVA เนี่ยมีในแสงแดดเยอะมากๆนะคะ ถึง 95% เลย ถึงแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ในร่มนะทุกคน แสง UVA เนี่ยก็สามารถทะลุเข้ามาทำลายผิวของเราได้ด้วยนะคะ ส่วนรังสี UVB ตัวนี้จะมีอยู่ในแสงแดดประมาณ 5% นะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราหมองคล้ำแล้วก็ไหม้เมื่อเราออกไปเผชิญแดดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ PA นะคะ ก็จะเป็นหน่วยวัดค่าการป้องกันแสง UVA ซึ่งตอนนี้เขาจะมี 4 ระดับด้วยกัน ถ้าเคยสังเกตก็จะมีแบบ PA บวก1บวก2บวก3บวก4อะไรแบบนี้นะคะ
สำหรับ PA บวก1เหมาะกับสาวออฟฟิศธรรมดาทั่วไป PA บวก2เหมาะกับคนที่ต้องออกไปทำงานกลางแจ้ง ส่วน PA บวก3บวก4เหมาะกับคนที่ต้องออกไปเที่ยวทะเลหรือว่าต้องตากแดดทั้งวันนานๆค่ะ
คงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่า UVA UVB แล้วก็ PA คืออะไร ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าใครมีสภาพผิวแบบไหนแล้วก็เหมาะกับครีมกันแดดยังไงบ้างค่ะ ครีมกันแดดนะคะมีหลายแบบ แบบที่1ก็คือแบบครีม ซึ่งแบบนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวธรรมดาแล้วก็ผิวแห้งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แบบที่2ก็คือจะเป็นแบบเจลหรือว่าแบบน้ำนมนะคะ ซึ่งแบบนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวมันนะคะ เพราะว่าจะซึมเข้าสู่ผิวเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันค่ะแบบที่3ก็คือครีมกันแดดแบบสเปรย์นะคะ แบบนี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบทาครีมกันแดด เนื้อบางเบา ทาแล้วไม่ติดขน แล้วก็สามารถใช้ฉีดซ้ำระหว่างวันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นอกจากการเลือกครีมกันแดดให้ตรงกับสภาพผิวแล้วนะคะ ควรจะเลือกให้ตรงกับสภาพของสีผิวด้วย อย่างคนที่มีผิวขาวมากๆนะคะ ก็ควรจะเลือกครีมกันแดดที่มี SPF ตั้งแต่ 40 ถึง 60 คนผิวขาวอมชมพูเลือกครีมกันแดด SPF 30-50 คนผิวเหลืองนะคะ หรือว่าคนผิวเอเชียเนี่ยควรจะเลือกครีมกันแดดที่มี SPF 30 นะคะ ส่วนคนผิวคล้ำก็คือสามารถเลือกใช้ SPF ที่ 15 ได้ค่ะ ส่วนทริคในการทาครีมกันแดดให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือควรจะทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้าน 30 นาที แล้วก็ควรทาทุกวันด้วยถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านก็ควรต้องทาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเลือกครีมกันแดดให้เหมาะกับสภาพผิวสภาพสีผิวของแต่ละคนนะคะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็จะสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำและผิวหน้าหมองคล้ำได้อย่างแน่นอนค่ะคลิปนี้มนก็ต้องลาไปก่อนใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook เป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปนะมนจะมาบอกสูตรในการกู้ผิวหน้าดำคล้ำจากแสงแดดให้ ใครอยากดูกด1รอเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนที่ร้อนมากๆนะคะ ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะไม่ต้องเจอกับแสงแดด ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องป้องกันผิวของเราจากแสงแดดให้ดีที่สุดค่ะ